สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะครับ มื้อนี้เราพาคุณแม่นะครับมาตรวจนัดตามหมอนัดนะครับ รอบสุดท้ายเนี่ย พามาอัลตราซาวด์เบิ่งแสนดีนะ ว่าพร้อมที่จะออกมาหรือยังนะ ตอนนี้พอช่วงสงกรานต์นะครับ ฝุ่นเต็มรถเลย แล้วก็นั้นครับ เพราะว่าก็เรียกว่าสิล้างก่อนสงกรานต์ แต่ว่ารอหลังสงกรานต์แล้วกัน เพราะว่ามันสิถืกฝุ่นถืกอันสีอย่างเนาะ เฮาก็เลยมาที่อุดรเนาะ เพราะว่ารอบก่อน วานอน บ่ผิด ขออภัย <laughs> รอบก่อนนะครับ ผมวันที่ 17 เข้าไปที่อากาศ ร้านปิดเบิด แล้วก็ร้านที่เปิดเนี่ยคือรถเต็มต่อคิวยาว ก็เลยบ่ได้ล้างนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาอุดรเนาะ เอ้ย มาวานร ขออภัยครับ มาวานรนิวาสนะครับ มาตามหมอนัด แล้วก็เลยมาเลาะหาคาร์แคร์ที่รถเพิ่นล้างนะครับ ก็มีหลายคาร์แคร์ที่รถเต็มคือกันนะ ก็เลยมานี่ครับ ร้านนี้แหละนะ รถบ่หลายเนาะ เพิ่นกำลังสิแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกชายเฮาว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นเข้าไปล้างแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าก่อนหน้านี้เป็นจั่งใดนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าล้างเสร็จแล้วสิหล่อบ่นะ เดี๋ยวรอติดตามชม
นี่ทุกคน เสร็จแล้ว น้องมั่งมี ยังหล่อ เอาตาย ตาย ของอันนี้ของเป 250 ค่ะ ค่าเสียหายวันนี้ มีเงินจ่ายไหม
ครับทุกคน ล้างมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงนะครับ อันนี้คือล้างใหม่นี่ แต่ว่ามันยังบ่โอเคนะครับ ยังบ่โอเคเท่าที่ควรนะ เบิ่ง ยังเห็นได้ชัดเลยว่ามีฝุ่น อันนี้คือล้างแล้ว ข้างบนนี่ไม่ได้เลยครับทุกคน มันอาจจะเห็นบ่ชัดเนาะ แต่ว่าเห็นบ่ เห็นคราบบ่ <laughs> เพิ่นบ่ถูเลยมั้ง ปึ๊บ ล้างรถใหม่ <laughs> มะนาวมัน <laughs> ล้างออกมาใหม่นะนี่ 250 ทางเทิงนี่เขาเจ้าบ่ถูเลยอะ ตรงไหน โอ้โห ทุกคน <laughs> สิได้ไปล้างใหม่เลย สิได้ไปเช็ดเอาเลยนี่ ตรงไหน โอ้โห อันนี้คือ 250 อันนี้คือการรีวิวนะครับ รีวิวล้างรถที่วานรนะทุกคน อันนี้คือหลังจากที่ออกมาจากคาร์แคร์เลยนะนี่ เพิ่งออกมาเนาะ เพิ่นอาจจะฟ้าวแหละ ก็บ่รู้คือกัน เพิ่นอาจจะฟ้าว ว่าล้างเร็วอยู่นะ เร็วมากเลย เอาไปก็ได้ล้างแล้วก็นั่งท่าแป๊บเดียว แต่ว่าขี้ฝุ่นยังเยอะเลยอะ แต่ว่าเฮาล้างอยู่บ้านวาเนาะ 200 ใช่ไหม ล้างอยู่บ้านวา 200 บาท คือกริบเลย กริบกว่านี้มากเลย แล้วก็ว้าวด้วยเนาะ แต่นี่ก็โอเคแหละ เบิ่งภายนอกก็งามอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ยังบ่ได้ว้าวนะทุกคน ก็นี่คือการรีวิวเนาะ พามะนาวมาหาหมอแล้วก็เอาลูกชายมาล้างพร้อมนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว <laughs> ทุกคน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ มั่งมี มั่งมี